ไปเลี้ยงเบ็ดจะได้เปล่าวะ
เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้น
เอา ได้ เทคนิคการตกเบ็ด สูตรตัดต้องแล้วปิ้ว แล้วก็รอ
รออย่างเดียว ก็ปลาเนี่ยทั่วไปเหมือนกัน
ไอโดกินนะ
ไอโดไม่กินโด ไอโดไม่มี <laughs> มีแต่ตอร์ปิโดอ่ะ ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไป สะพานเลยนะครับเมื่อกี้ แวะรับนะครับผู้ร่วมชะตากรรม
ครับ ไปสะพานปลาสะพานใหม่นะครับ
ลุงโทนี่ของผมแรงไหมฮะ
ไม่ได้ครับ เปิดตอนลุงโทนี่เหรอเกินมายัง
ไปแล้วข้างหลัง
เอาละ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่แถวพานทองชลบุรีนะครับกำลัง เดินทางไปที่สะพาน อะไรนะชื่อสะพานอะไรพี่แบงค์
หรือยังไม่ได้เตรียมมันเลยอ่ะ
ผมเรียกสะพานใหม่อ่ะสะพานใหม่บางแสนอ่ะ ใช่ป่ะที่เขาแบบมีคนตกปลาเยอะๆคือวันนั้นเนี่ยคือ
ใช่ใช่สะพานใหม่เรียบทะเล
จะมีสะพานใหม่ที่อยู่ตรงบางแสนเนี่ย เขา วันนี้ผมขับผ่าน แล้วก็เขาตกปลากันเยอะเลยก็เลยวันนี้เลยจัดทริป ไปตกปลากัน นะวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์กันมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ
สะพานชลมากวิถี
4 อ๋อสะพานชลมากวิถี แต่ตอนนี้เราอยู่ประมาณ4 โมงแล้ว น่าจะถึงประมาณสัก4 โมง
ครึ่งกว่า
ครึ่งกว่าเกือบ5 โมง โอเคแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้จะได้ปลาไหมฮะไป พี่แบงค์เล่าประสบการณ์ตกปลาหน่อยพี่แบงค์
ไม่เคยตกปลาเลยครับไม่เคยจับครับตกแต่เคยแต่ตกเบ็ดครับไม่เคยตกปลาครับ
ตกเบ็ดแถวชลบุรีป่ะ
ไป 18 บวกกันแล้วครับตอนนี้ นี่เป็นครั้งแรกมาดูนะครับว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับ
เนี่ยเรามีพี่บ๊อบติดมาด้วย เดี๋ยวพี่บ๊อบฮาเล่จะพาไปพี่บ๊อบบาเล่เหรอ
รีวิวรถยังรีวิวรถยังสำหรับรีวิวรถยังหน่อย
ฮะ รีวิวแล้วนี่ที่สามของเรานะฮะ รถที่เราจะใช้เดินทางวันนี้
และคลิปต่อๆไป
ครับถึงแล้วสะพานใหม่ ชลบุรีนะครับวันนี้ฟ้าโปร่งนะครับดูบรรยากาศรอบๆน้ำก็คือเริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็มีทีมนักตกปลาเนี่ย เขาก็เริ่มเตรียมอุปกรณ์ต่างๆแล้ว นะครับตอนนี้ก็น่าจะตกได้แล้ว เวลากำลังดีนะครับ 4:30 พอดีเดี๋ยวเราเตรียมของกันไป อากาศเป็นใจแล้ววันนี้ได้ตกแน่นอน นะแล้ว เราก็เตรียมอุปกรณ์มาเอิร์ธมาช่วยพี่เร็ว นะเหยื่อวันนี้ที่เราใช้เมื่อกี้เราไปซื้อมา เราก็ไม่รู้ว่าที่เนี้ยเขาใช้เหยื่ออะไรกันนะครับเราก็ ซื้อเป็น กุ้งสดแต่ว่ากุ้งตัวเล็กๆอ่ะไม่มีนะครับเราก็เลยซื้อไซส์ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเรามาฉีกเอาแล้วก็เป็นเหยื่อหอยแมงภู่ สองอย่างลองดูว่าจะได้ไหมแต่ว่าเมื่อกี้นี่คือ แอบไปดูแล้วตรงนู้นเขาจะมีตกน่าจะใช้ตัวเพียงทะเลนะครับแต่เราไม่มีวันนี้เราจะเอากุ้ง ขาวนี่แหละ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ตกกัน นะครับ เดี๋ยวเบ็ดเราจะใช้เป็นตัวนี้ ชุดนี้เลย ตะกั่วถ่วงท้ายหน่อย จบ2ตัวเบ็ดเราใช้ประมาณเบอร์8 ฝึบยาวๆนี่แหละ
ปลาอะไรที่ตกอะปลาที่สะพาน
ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีปลาดุกแล้วก็พวก ปลากดปลาจวดอะไรเงี้ยครับ
กระโดดนะกระโดด
แล้วก็มีแมงปอชะโดไม่มี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจะได้หรือเปล่า นี่ต้องตัดเดี๋ยวเราตัวเบ็ดแค่2ตัว
ปกติเขาว่าที่นี่มันได้ดีอะ
ก็เป็นบางวันเราต้องมาลุ้นดูว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่า
ได้ไม่กลัว
อ่ะ เรา
กลัวฝนตกเลย
จะลองอันนี้ก่อนแล้วก็น่าจะเกี่ยวเหยื่อเล็กๆเพราะว่าถ้าเกี่ยวเหยื่อใหญ่แล้วปลาก็จะกินไม่ได้
เกี่ยวสองก็ของอะไรตั้ง
สองอันแล้วเดี๋ยวอันล่างนี้เราจะใส่ตะกั่ว
อันนี้มันเป็นสูตรเป็นเทคนิคหรือว่าอะไร
เทคนิคอาชีวะเทคโนโฟคิง อ่ะ
โอเคนะอาจารย์เอิร์ธ
จริงๆต้องบอกเราตกปลานี่คือมือใหม่นะ อาศัยเลียนแบบเขาเอานี้ก่อนถือให้พี่ก่อน ตะกั่วเราเอาเบอร์ ไม่ใหญ่มากกลางๆแล้วกัน เบอร์ว่ารักแถบ
แบบว่ารักเธอ
ถือไว้ก่อนเนิร์ดหาก่อน
เรื่องนี้ก็ได้ ไอ้พูดตะกั่วอย่างนี้มันต้องอันนี้หรือเปล่าต้องอะไรได้ ตะกั่วหนักตะกั่วเบา
ตะกั่วเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าวันนี้น้ำดูคือลมไม่แรงน้ำก็จะไม่แรง ดังนั้นเราก็ใช้ตะกั่วที่ ไม่ต้องหนักมากแต่ถ้าเกิดตะกั่วเบาเกินไปเนี่ย เราก็จะเหวี่ยงไปได้ไม่ไกลพอมันไม่ไกลเนี่ยโอกาส เพราะว่าตรงเนี้ยน้ำจะตื้นเราต้องเหวี่ยงไปประมาณสัก ให้สัก15 เมตรอ่ะ เราจะไปถึงน้ำที่ค่อนข้างลึกหน่อย
ไก่ป่ะวะ
15 เมตรไม่ไกลมาก 15-20 เมตรอะเหวี่ยงถึงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเบ็ด2คันเนี้ย คันมันจะสั้นมันจะเบี่ยงไปไม่ค่อยไกลเราก็จะใช้ตัวตกหน้าดินเนี่ยแต่ว่าคันตกหน้าดินเรามีมาแค่2คันวันนี้ เพราะว่ามากันไม่กี่คน ลองดู อ่ะเราใช้เบอร์นี้แล้วกัน
นี้น่าจะประมาณ.22ได้เนี่ย
<laughs> มีอยู่จุด2ห้อยอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่เลย
แบบนี้เดี๋ยวเราใช้แบบนี้เลย ลองดูเมื่อกี้แอบดูพี่ข้างๆเขา
ห้อยไปเพื่ออะไรวะเพื่อมันเป็นสองอะไรนะ
ฮะ ให้มันเหวี่ยงไปไกลๆไงที่เราต้องใช้ตะกั่วถ่วงท้ายเนี่ยก็เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีพวกสวะเยอะ ถ้าเกิดเราใช้ตัวเบ็ดอยู่ปลายอ่ะมันก็จะเกี่ยวพวกขยะทำให้เบ็ดเราขาด เราก็เลยใช้เป็นวิธีนี้ เราใช้นี้กุ้งเลย เขาใช้เหยื่อ ตัวเพียงรู้สึกว่ามีเหยื่อตัวเพียงกับ ที่เขาใช้กันนะคือคนพื้นที่เนี่ยเขาจะใช้เพียงทะเล แล้วก็พวกหนอนริบบิ้นอ่ะหนอนที่มันเป็นแบบพ่นใยหนอนพ่นใยเคยเห็นปะ
น่าจะเคย
เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ขึ้นรูปไว้ให้หนอนพ่นใย เราเกี่ยวแค่นี้ เราจะเกี่ยวชิ้นไม่ใหญ่เพราะว่า วันนี้ที่เรามาตกเนี่ยเรากะว่าเราจะเอาพวกปลากด ปลาตัวแบบไซส์กลางๆอะไรเงี้ยนะ ไซส์เล็กๆ เอาเกี่ยวชิ้นเล็กๆพอ ประมาณนี้ มีลุงๆหน่อยลุงๆล่อมันให้มันมองเห็นเหยื่อ โอเค แล้วเราลองเลย
โอ้ ไปเลี้ยงเบ็ดจะได้เปล่าวะ
เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้น
เอา ได้
เฟิบ
เริ่มมาครับผม
อ้าวเหยื่อหล่นไปแล้วหนึ่งอัน เถือพี่กัน มันไม่ได้หล่นไปไหนหรอก เราเกี่ยวผิดอัน <laughs> เราไปเกี่ยวตัวเบ็ดที่มันวางไว้อยู่ เริ่มต้นก็ไม่ดีแล้ว อ่ะลองดู เถือพี่
เอา เดี๋ยวเอาปลาที่แช่ไว้เดี๋ยวผม
เอ
เทคนิคการตกเบ็ด สูตรตัดต้องมาปิ้ว แล้วก็รอ
รออย่างเดียว เดี๋ยวตัวนี้เราจะลองเหยื่อหอยแมงภู่ดูเราจะใส่เบ็ดแค่ อันเดียว ลองดูว่า อันไหนกินก่อนเราก็จะใช้เหยื่อนั้น
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
ปลา อะไรมันกินวะส่วนใหญ่
ก็ปลาเนี่ยทั่วไปเหมือนกัน
ไอโดกินนะ
ไอโดไม่กินโด ไอโดไม่มี <laughs> มีแต่ตอร์ปิโดอ่ะ โหมันเกี่ยวยากว่ะไม่เคยใช้เลยบอกตรง ไม่รู้ว่าเขาแกะไงด้วยเนี่ย
เหยื่อหอยแมงภู่อันนี้สูตรเทคนิคหรือว่าอะไรวะ
อันนี้หำมันนะทุกคน ลองดูเราก็ลองเกี่ยวเท่าที่เราเกี่ยวได้ น่าจะไม่ work ว่ะ
ลองอันนี้ สูตรใหม่ ต้องเปิดเบาเบาๆปะ
เต็มแรงหน่อยแหละ เบาๆเดี๋ยวตีไม่ถึง อันนี้คันมันสั้นมันตีได้ไม่ไกลหรอก นี่เบ็ดกระปิ๋ว เบ็ดกระปิ๋วไป
หลุดอะ
ไม่หลุดไม่หลุด เอิร์ธหัว เอิร์ธหัว นี่นะตัวแรกของเราวันนี้ <laughs> นี่ นี่ นี่ตัวแรกของเรานะ ปลาซิวปลาสร้อย นะ1 แต้ม <laughs> นี่
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นปลาซิวทะเล นับได้แล้ว1 แต้มนะฮะ ใหญ่กว่าหน้าอีก ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไร
นี่นะฮะทุกคน แต้มแรกของเรา
เอาไปต่อครับต่อ
อย่างน้อยก็ไม่ผิดหวัง นะครับหลังจากเราตกมาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนะครับเราได้ปลาตัวนิดเดียว ได้มา1 ตัวนะครับตอนนี้เราต้องมีการปรับแผน ตอนนี้คือเราได้เหยื่อใหม่ก็คือหนอนริบบิ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ หนอนริบบิ้นเนี่ยในการตก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่ะอุ้ย
อ๋อครับ
มา
ไม่เป็นไรครับแม่
แบบ มันมีชีวิต
นะครับผมอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้เหยื่อตัวนี้ในการตกลองดู โอ้ยพ่นใหญ่ว่ะพ่นใหญ่พ่นใหญ่ว่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อครับผมก็น่าจะอยู่
หนอนมันพ่นใหญ่อ่ะ
แม่จะไปดูสถานที่ดูบ้านดูอะไรก็
ดูดิโอ้ย
เอา
เฮ้ยคือแบบมันทิ้งใยอ่ะ
โอเคครับ ที่แม่สะดวกอะไรครับ
อุ้ย มันทิ้งใยอ่ะ เฮ้ยมันดูดติดเลยว่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว ทำให้ตายของเรา แบบนี้ได้แล้วดู มาเข้ามา ฟึบ นี่เราเกี่ยวแบบนี้เลยหนอนริบบิ้นเราถ้าไม่ตายของค่ำคืนนี้นะฮะทุกคน ไป ลอง นี่เรามาลุ้นกันได้ไม่ได้ โอเคลุย
ไงบ้างครับหมดต้องครับ ปลาเราวันนี้
จะบอกว่า วันนี้ปลาไม่กินเลย นะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรานะ
เอาดี
คือทั้งแถบเนี้ยน่าจะเบ็ดประมาณน่าจะเกือบ100 คันน่ะทั้งสะพานเนี่ยเมื่อกี้คือเราไปเดินดูเนี่ยคือเขาไม่ได้ปลาเลยครับวันนี้ น่าจะอาจเพราะว่าอะไรสักอย่าง นะครับเราก็เลยไม่ได้ตัวด้วยวันนี้ คือปรับแบบหลายสูตรแล้ว นะก็ยังแบบ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ตัวนะคือไม่กัดเลย ไม่มีกินเลยคือตีเหยื่อไปเนี่ยคือเหยื่อยังอยู่แบบ ไม่มีรอยแท้เลย
แก้มือไหมเนี่ยมีแก้มือไหมเนี่ย
นะครับเดี๋ยวเราอาจจะมี มาซ้ำรอบหน้านะครับคือวันนี้เรามากันตั้งแต่ ประมาณ3 โมงใช่ป่ะ
3 โมง
เรามาประมาณ3 โมงตอนนี้คือ จะ3 ทุ่มแล้ว ก็คือยังไม่ได้ปลาเลยวันนี้ก็คือต้องมูฟจริงๆแล้วยังไงก็ฝากติดตามช่อง IWANTGO ด้วยนะครับยังไงเราก็ยังจะถ่ายทำกันต่อ นะถึงวันนี้จะไม่ได้ปลาแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปที่ไหนกันฝากติดตามด้วย
ผมมีวิธีเอาไหม
อ่ะ
ตลาด
ก็บอกแล้วมันไปเกี่ยวหัวสะพานเนี่ยเฮ้ย